เอาไหนขอเสียงหน่อยเลย คือความรักมันรบกวนก็ได้ออกมาหาด่วนหากมันก็เหมือนขาดใจ ไม่ได้ไปจะลันลามาให้ใจเธอลันลามีแต่เธอไม่คิดเจ้าชู้ โอ้เธอช่วยหันมองหน่อย เลิกงอนเลิกหน่อยน้อยใจได้ไหมเธอไม่รักได้ง่ายไม่รู้อะไรซะแล้วนะเธอพร้อมกันแล้ว สุดที่รักรักเธอคนเดียวจัดไป ตะโกนดังๆว่ายังคิดถึงฟังนะฟังให้ซึ้งมองตาฉันดีๆบอกเลยสุดที่รักพูดความในใจที่เธอยังมี ตะโกนดังๆว่าเธอคิดถึงให้ฉันฟังจนซึ้ง และอยากจะขอสามคำฝากไว้ I miss you ทางนี้เป็นไงบ้าง ไม่ได้โกงไม่ได้เนียนไม่ได้เนียนไม่ได้ชิวแต่ว่าใจมันวิวว่าอยากเจอ ตอบออกมาสักนิดหนึ่งว่าคิดถึงฉันเหมือนกันไม่ใช่มีแต่ฉันที่เธอ โอ้เธอช่วยหันมองหน่อย อย่าเลิกงอนเลิกหน่อยน้อยใจได้ไหมถ้าเธอไม่รักได้ง่ายไม่รู้อะไรซะแล้วนะเธอ ตะโกนดังๆว่ายังคิดถึง คือมองตาฉันดีๆบอกเลยสุดที่รักพูดความในใจที่เธอยังมี ตะโกนดังๆว่าเธอคิดถึง ให้ฉันฟังจนซึ้ง และอยากจะขอสามคำฝากไว้ I miss you ไหนอยากดูเวฟสวยๆเริ่มจากด้านนี้นะ เอ้าหนึ่งสองสามไป สวยงามมากเลิกงอนเลิกหน่อยน้อยใจได้ไหม เขียนอยากให้จ้า ฉันขอสามคำฟังไว้นะเธอ สุดที่รักรักเธอคนเดียวไม่เปลี่ยนไป ตะโกนดังๆว่ายังคิดถึงฟังนะฟังให้ซึ้งมองตาฉันดีๆบอกเลยสุดที่รักพูดความในใจที่เธออยากมี ตะโกนดังๆว่าเธอคิดถึงให้ฉันฟังจนซึ้ง และอยากจะขอสามคำฝากไว้ I miss you คิดถึงซึ้งป่ะ ขอเสียงกับแดนเซอร์หมายเลข2คนด้วยครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อ่ะ ก็ เป็น เพลงเดิมๆที่ เรา แบบนี้ดิมันถึงใช่อ่ะ มันถึงใช่คอนเสิร์ตอ่ะ เนี่ยมันต้องแบบอย่างนี้นะฮะ ก่อนหน้านี้ก็แบบเขินเต้นไปเขินไป จริงที่เป็นคนขี้อายนะฮะ ไม่เอาจริงแล้วอ่ะจริงๆคนขี้อายจริงแบบ เวลาคนเห็นก็แบบอาย แต่นี่เราไม่ค่อยเห็นไงก็แบบเหมือนไม่มีคนเห็นก็ไม่เป็นไร เอาใหม่ด้วย ฮะ ซิกแพคอะไร เมื่อวานเพิ่งสอบเสร็จก็ไม่ได้เตรียมมา ไม่เป็นไรด้วย แลกกันไหมล่ะ ฮะ แลกดูพุง เป็นพุงหมดแล้วตอนนี้ ไว้ถึงเวลาก่อน ถ่ายเซ็กซี่เลยนะฮะ คุณเล่นคุณเล่นคุณเล่นนะฮะ เดี๋ยวเพลงหน้าที่ไม่ออกจะเป็นถอดเสื้อเต้นเลยแล้วกันเนาะ มันจะดีนะ โอ้ตาย อาจจะไม่มีคนดูได้ หลายๆรอบเนาะ คนเดียวหลายๆรอบเนาะ อ่ะนะฮะก็ จริงก็เมื่อกี้ก็เป็นเพลงที่เราเคยฟังกันไปแล้วนะฮะก็นี่ก็มีเตรียมเพลงใหม่มาบ้างอยู่นะฮะ แต่เอาจริงๆนะคือแบบให้ริทท่องหนังสือเรียนเนี่ยยังจำง่ายกว่าเนื้อเพลงเลย เป็นไรไม่รู้ชอบร้องเพลงผิดนะฮะ ไม่เป็นไรด้วยนะฮะ เดี๋ยวนี้ก็เป็นคนนี่ก็รู้สึกอายอยู่เวลาร้องเพลงผิดนะฮะ มีอายอยู่นิดนึง นะฮะเพลงเป็นนักร้องนะครับไม่งั้นก็เปิด MV เขาดูเลยละกันนะฮะ เนาะก็ มี หนึ่งเพลงนะครับที่เตรียมมาวันนี้ก็ ขอที่มาของเพลงก่อนนะฮะจริงๆความหมายในเพลงเนี่ย มันก็ไม่ค่อยเกี่ยวหรอกนะฮะ มีเกี่ยวบ้างอยู่นะชื่อเพลงเนี่ย แต่ชื่อเพลงเนี่ยมันก็ค่อนข้างเกี่ยวนะฮะ งงไง ก็คือหมายว่าชื่อเพลงอ่ะมันโดน แต่ความหมายในเพลงเนี่ย อาจจะลึกซึ้งไปนิดนึงนะฮะแต่ทุกคนฟังไปต้องแปลไปในตัวด้วย จริงๆร้องโอ้ จริงๆร้องก็แบบเสียงไม่ค่อยถึงหรอก <laughs> ก็ อยากร้อง นะฮะก็คือที่เอาเพลงนี้มาร้องก็เพราะว่าคืออยากจะบอกว่า จริงๆก็ บางทีแบบเวลามันคิดถึงอะไรบางอย่างอยู่อะไรเงี้ยมันทำอะไรบางอย่างอยู่ นี่ดึงซึ้งอยู่นะเนี่ย ไม่นี่ความจริงคือแบบว่ารู้สึกว่าแบบตัวเองเป็นอย่างนี้ช่วงนี้แบบเวลามันแบบมันนึกถึงอะไรบางอย่างอยู่มันจะนึกขึ้นมาว่ามีใครบางคนที่แบบ เขากำลังเฝ้ารอเราอยู่นะเฝ้าคอยเราอยู่นะเฝ้ามองเราอยู่นะ แต่มันก็ไม่เข้าใจว่าเอ๊ะ บางที เราแคร์เขามากไปไหมหรือว่า บางทีเราควรที่จะทำอะไรตามที่เราอยากทำหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ แล้วก็นึกถึงเขาขึ้นมา ตลอดเวลาก็ไปฟังเพลงนี้ดูแล้วกันฮะ